มึงไม่อันนี้กันเหรอ
จะเริ่มแล้ว
เรามึงไม่เล่นกันเหรอ
มาห้องน้ำก่อน ห้องน้ำปวดขา
เห็นห้องน้ำอ่ะดูได้ไหม
รถคันไหน ว้านี่เหรอ มีของจะเซอร์ไพรส์ มึงจะต้องแบบชอบอ่ะเพราะกูตั้งใจทำมากเลยนะเว้ย
ใช่แล้วมึงจะต้องห้ามขัดขืนด้วยเว้ย
เปิดมา
เฟิร์สมานี่หมวย รบกวนฝากบันทึก moment นี้ให้กูหน่อยดิ
ทำไมชักว่าว
โอ้โห
ถ่ายแค่นี้เหรอ
เข้าตาเลย
อุ้ยเข้าตรงนั้นด้วยอ่ะ ล้อเล่น <laughs> ขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
ให้กูทำตรงนั้นให้ก็ได้
ทำคุยใหญ่ๆนะ
เพื่อนดูรักมึงเนาะเซน
ทำใหญ่ทำของปลอมให้มันใหญ่ๆทดแทนของจริงที่มันเล็กไว้
ไอ้เหี้ย กูนึกถึงที่
แล้วมึงมาขุดทิ้งไว้ตอนไหนเนี่ย
จอมเลย
เมื่อกี้
ลงทุนนะ
แล้วมีแต่หินอะ
เออ ไม่ใช่ทรายล้วนด้วย ไอ้อ้ำไปไหนอะ
นี่ค่ะผู้ก่อการร้าย
หัวต่ำไปไหม
หนักเหมือนกันนะเนี่ย
หนักดีมึงจะขยับไม่ได้เลยอะหัวต่ำไปไหม ยกสูงขึ้นหน่อยไหมแต่กูจะทำหมอนให้
ก็ได้นะ
ยกหัว เออ
หมอนนุ่ม
นอนดิ ดีขึ้นไหม
พอดีไหม
เออพอดียัง เออ ของต่อ
ทรายเย็นไหม
อุ่นอะ
อุ่น พอดีเลยเนาะ
เดี๋ยวกูจะตักน้ำมาให้แล้ว
คันๆไหม
คันๆหายใจแรงมากเลยเนาะ
ข้าไม่ชอบทรายใช่ไหมเซน นี่เดี๋ยวมันจะเข้าไปทุกที่แล้ว
เฮ้ยถมให้มันถมแบบถมให้มันพูนขึ้นมาเลย
ใครไม่เอาอะไรมาตั้งตรงนี้วะ
เออนั่นแหละจู่เซนอะ
นี่
จูอยู่ไหนอะจูอยู่นี่ปะอันนี้ปะ
ไม่รู้ว่ะ
อันนี้ปะอันนี้จูปะ
น่าเกลียด ไอ้เหี้ยแม่ง
เหลืองๆเมื่อเช้าอยู่ไหนแล้ววะ
ให้เอาไปจู่เซนมันเบี้ยวอ่ะ
จูมึงตรงเหรอ
เดี๋ยวจับเป็นว่าเล่นเลยไอ้เหี้ย
ไม่ถึงว่ามัน ดูบิดมันดูเบี้ยว
เหมือนไก่อบโอ่งอะ กูถามจริงมึงทำอะไรกันอะอยู่ดีๆมึงก็นอนให้อย่างเงี้ยเหรอ พนันอะไรเหรอ
กูว่า
มึงลุกไม่ขึ้นแน่กูบอกเลย แค่นี้ก็ลุกไม่ขึ้นละเออ
หรอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ให้อยู่ให้นิ่งๆก่อนทำให้เสร็จตรงนี้
ทำนมด้วยได้ไหมแบบ2 อัน
ได้เดี๋ยวจะทำนมด้วย
ได้
เย้
ตัดก่อนก็ได้
เฮ้ยอย่าเพิ่งออกดิยัง
พักใช่ไหม
เออ
ไม่เสร็จเลยนั่น หัวนม
เอ้ยอันนี้อยู่ในกิจกรรมไปเนี่ย
ไม่อยู่
อยู่นั่นแหละอันเดียวกันนั่นแหละ
ไอ้เหี้ย ไอ้สัส
แต่เวลาคนอื่นเขาไปทำกิจกรรมอ่ะกูจะไม่ขุดมึงขึ้นมานะ
โอ้โห
แหมคืออะไรนะ
อะไรนะ
โปลิโอไปเนี่ย
ไม่เหมือนนะเอาจริงๆในกล้องก็ไม่เหมือนมึงดูก็เหมือนอยู่นะ
นมกูไม่เท่ากันอ่ะ
กูให้ขามึงใหญ่มาก แขนมึงใหญ่มาก
คนปั้นคนละคน คน
นมก็ไม่เหมือนกันด้วย ไอ้เฟิร์สมันแหลมไป
มันไม่เคยมีนมนี่หว่า
แล้วทำไมไม่ทำหัวนม
แต่นมก็แหลมนะความจริงอะ
อ้าว
มันแหลมเพราะว่ามันมีหัวนมไง
ไม่เชื่อ อ้าวมาช่วยหน่อย ไม่เชื่อ เฮ้ยโอ้โหเกือบไปให้มึง
อะไร
ครูครับ
นมแย่
มึงเดี๋ยวเราถ่ายรูปคู่กับเซนโอเคปะ
ได้ มันเป็นผลงานของกูนะถ่ายแล้ว
อุ้ยมีนมแล้วมีกล้ามด้วยเหรอ
โอ้มีนมไม่พอมีอันนั้นด้วยเหรอ
เอออันเริ่มเลยเหมือนไม่เหมือนของจริงด้วย
ไอ้ยา
ไอ้ยา
ไอ้ยา เซน เท่าไหร่อะเรา
มีกี
มึง
ไม่เซนต้องใหญ่กว่านี้
แต่ในคลิปอะมันไม่ชัดนะมันแบบเป็นไฟล์
ทำไมมันแหลมจังอะ
ไม่ถ่ายใจไหม
ทำไมหัวนมแหลมจังอะ
มีแต่คนบอกว่าแหลมอ่ะ
ไม่งั้นเราก็ถ่ายแบบมุมเสย
ก็มันแหลมอะ
แต่ยา
มุมเสย
มันก็ไม่เห็นนะ
ไม่แต่มันเห็นมีนม
เหมือนสันเขาอะ ไม่คือถ่ายอย่างเงี้ยคือมันดูไม่ออกว่ามันนูนขึ้นอะมันดูเป็นสองมิติเฉย
กูต้องทำอะไรให้มันเหมือนวะไอ้
เอานี่ออก อันนี้มันใหญ่ไม่อันนี้มันสูงไปอันนี้มันสูงไป
ไม่มีส่วนเว้าส่วนโค้งเลยเหรอ
ๆดูเหมือนไหม ดูไม่ดีก็ดูไม่ออกนะ
ว่ามัน
ในกล้องอะ
ตัวผู้หญิงมันใหญ่เลยว่ะ
จำมาเถอะ
อีสิบอกว่าถ่ายเสยอย่างงี้ดิอย่างเงี้ย
เอาผู้หญิงที่อะไรมี ก็ให้มันเห็น
ฮะ
ก็ไม่เห็นอยู่ดี
ก็ไม่เห็น
LGBT
หันจับ
หาเรื่องละหาเรื่องละ
เอ้ยมีนเอาลงไปหน่อย
แตก
แย่
ทำไมมันเล็กอ่ะ
แย่อะ
ขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ก็อันนี้ไง อันนั้นคืออะไรมันเกินความจริงอะ ทำไมมีหัวนมข้างเดียว
นมเซครับอะไรเนี่ย
นี่ เซนกูได้มาละ
LS 1
เดี๋ยวถ่ายรูปคู่มาเร็ว
เดี๋ยวมีนยังไม่เสร็จ
ขยันจังไอ้เหี้ย
กูเหนื่อยแล้วเนี่ย
กูรู้สึกว่าเลือดกูเริ่มไม่เดินแล้ว
ใจเซน
แต่เฟิร์สทำสวยอะข้างเนี้ย ดูดิข้างไหนสวย
เออว่ะ ไหนทำอะไรกันอยู่อะ ทำขึ้นมาเลยหน่อยเซนอยากได้30เท่าไหร่ อุ้ย นมหลุดขอโทษ
นมหลุด
อยากได้นมไซส์ไหน
ไอ้เหี้ย
โทษจริงๆอยาก
เสริมความแข็ง
อยากขยับผิวแตก เออหมูก้าหมูก็หน่อย
ไม่โอ้ยโอ้ย
เซ็กซี่
เชี่ยนมแตก
จากหัวเราะ
เอาหัวละ
ไอ้ก้อนนี่มันน่ารำคาญจังวะ
มันแหลมอ่ะ ใช่นี่กูทำขา เซนมึงบอกว่ามันเซ็กซี่ยังไงนะ
ส้ม
เดี๋ยวทำให้บอกอธิบายมา
เฮียมันใหญ่กว่าขาอีกนะเฟิร์สไอ้เนี่ย
ต้องเป็น ไม่มันต้องแบบลงมาเป็นฐานนี้เว้ยต้องเว้าๆลงมาแล้วค่อยแบบฐานตัดลงมาอย่างนี้
เฟิร์สนี่มันใหญ่กว่าขาอีกนะ
เออมีรู้ดีไหม
ทำยากว่ะ
นมลูกแพรนมลูกแพร
ไม่เอาให้ก็เดี๋ยวจะถ่ายแล้วไง
ทรงลูกแพรทรงลูกแพร
ก็ตีนเส้นมันอยู่ตรงเนี้ยตีนของเซนอ่ะ
ทรงลูกแพรทรงลูกแพรไอ้เหี้ยเซนชอบ ยิ่งถ้ามีแบบเส้นเลือดในนมด้วยเนี่ยโอ้ยผ่านแบบไม่ต้องคิดเลย
มันไม่ใช่
ไม่
อันนี้คืออะไรประติมากรรม
อ๋อแบบที่เขาไปตัดนิ้วออกนะ
กลางอยู่เลย
ไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ย
เลือดเริ่มไม่เดินแล้ว
เร็วๆกูพยายามอยู่เส้นมือเหมือนไก่เลย
เพื่อนถ่ายรูปคู่เซนเร็วไปเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้ my
เสร็จแล้วถ่ายรูปคู่เซนเร็ว
บ้าเอ้ย
ไปเฟิร์นมานี่เฟิร์นมานั่งเฟิร์นมานั่งนั่งนี่
โอ้ย
ไปจะแล้วมา
เสร็จแล้วเร็วถ่ายรูปคู่เซนเร็ว
ไปถ่ายรูปอันดำด้วยเหรอเนี่ย
สีดำด้วยเหรอ
อันนี้คือขนรักแร้เหรอใช่ขนรักแร้ ไอ้เหี้ย ทำไมยาว ทำไมขนนะ โอ้โหนมใหญ่เหมือนกันนะ
Big kiss big kiss ถ่ายรูปคู่กันเร็ว
กูเนี่ยเก่งที่สุดในประเทศ
ของเล่นก็มีประโยชน์
แหมชอบคนตูดใหญ่ก็ไม่บอกไอเด็กเฮียนี่ ทำตูดซะสวยเลยนะมึง
มีสะดือ
อ่า
พี่พันมีเรื่อง
beautiful
ลอง11ลอง11ลอง11
จริงไหม
ลอง11ลอง11
จริงไหมวะ
อุ้ยพี่ธานชอบคนตูดใหญ่นี่เอง
ได้อะ
ใหญ่กว่าคิมคาเดเชียน
อะไรก็ไม่ไหววะ
เร็วถ่ายรูปกัน
อันนี้กูขอโทษนะแต่อีกนิดนึง
เอวคอด เอวคอดเร็วๆเอวคอด
มา ได้แล้วไปทานถ่ายรูปนั่งนู่น
ชอบว้าว
มาพานั่งลง
มาถ่ายรูปเร็ว
อ้ำนั่งลง
ผลงานของกู
นั่งลง มา
มีโดนตูดเซ็ต
เฮ้ยหำหักเลย
มา
กูสาปั้นส่วนนั้นให้ใหญ่สุดเท่าที่มันเคยจะใหญ่ได้เลยด้วยมา
เร็วเร็ว มา อ่ะเร็วเร็ว
ก้นพัง
ไอ้ทาน หนึ่งสองสาม
บังผลรักแร้เซนอะ
โอเค
นอนกอดเลยเหรอ
บังผลรักแร้เซน
หนึ่งสองสาม โอเค โอเค
มาถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอเดี๋ยวให้เซนออกเดี๋ยวให้เราเซนเราออกมันออกได้ไหม
ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่นี่ถ่ายใหม่ดิเอ้า
ถ่ายอยู่ถ่ายวิดีโออยู่
แน่นปักแน่นปักว่ะ
อะไร
มาหนึ่งสองสาม โอเค
อ่ะ เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอไว้ถ่ายวิดีโอให้เซนลองออก
เฮ้ย
เซน
ให้เซนลองออก
ออกไม่ได้หรอก
ไม่ใช่ให้ถ่ายวิดีโอทานมึงให้
มา
ใช้แรงทั้งหมด
เอา
อ่ะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
เอาเองเอาเอง
เออถ่ายวิดีโอโอเคไปเซนออกดิ
อ่ะ
ได้เลยเว้ยยินดีต้อนรับกลับเซน
เก่งมาก
แล้วน่าจะขุดหลุมลึกกว่านี้สักหน่อยเนาะ
เก่งมากเซน
ทรายบำบัด มึงไปแช่น้ำทั้งตัวเลยล้างทรายขนาดเนี้ย
ไม่กลัว โอเคครับวันนี้เราจะมาดูกีฬาเรือร่ม
ไม่เอาอ่ะ
เป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่เรา จะส่ง
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่แล้วใครมาทำกูล่ะ มาทำกูแล้วบอกให้กูจัดทรง
คุณครูบรรเจิดยังไม่เปียกน้ำ
ครูมันเจอจะไม่เปลี่ยน อ้ำไปสเปียร์ครูมันเจอด้วยปะ
ลองดู โอเคสวยละสวยละสวยละ ว้า
มาเต้เข้ามาไหม ไอ้เหี้ย
ไปแค่สอง
ใส่เสื้อชูชีพนะอีสัตว์ โอ๊ย
กูว่าขามันถึงแหละแต่ว่ามันตัวลอย
ไป
ถึงยัง
เออว่ะหาปลั๊กนี่
เอาขึ้นมา
ไหนอะ มึงถ่ายขี้หูกูไหมล่ะเออมึงไม่ซูมเข้ามาเลนตากูล่ะ
เดี๋ยวขาจะโชว์ทักษะสองอันกูจะลอยได้เดี๋ยวขอลองหน่อย
บูลลี่กูอีกแล้ว บูลลี่กูจัดเลย
ช่วยจับหน่อยช่วยจับหน่อยเดี๋ยวรอครับ เอาแล้วแล้ว
ขับเรือผ่านขับเรือผ่าน
พาอากาศเหรอ ข้างนั้นอะ
ขนาดนั้น
ไม่รู้ว่าทะเลสีไม่รู้ว่าทะเลสีฟ้าหรือทะเลสีเขียวนะ
เขียวล้วนเลยเนี่ย มันกินครับแต่มันดึงขอมันน้อย เซ็ต
บ้างครับครู
เหนื่อยมาก ยิ่งกว่าเข้าฟิตเนส
ครับผมวันนี้เต็มที่เลยใช่ไหมครับ
เต็มที่尊敬的同学晚上好。
Yes，谢谢再见，老师，老师再见。
现在我们来吃晚饭。
ครับ
วันนี้กินข้าวเย็นด้วยกันเพื่อนบอก
กำลังจะแปลนะครับครูวันนี้ก็สนุกดีครับ
สนุกมากเนาะได้ทั้งความทักษะล้วนๆเลย <laughs> ความรู้ไม่ได้นะ <laughs> ได้ทั้งทักษะส่วนใหญ่นะวันนี้นะ
ครับ
ทักษะชีวิตนะครับ <laughs> ความรู้เรามีเยอะแล้วเราทักษะเพิ่มเติม
วันนี้สู้ชีวิตมาก
วันนี้เราสู้ชีวิตทั้งหัวจนรองเท้าเลย
โอเคครับ เดี๋ยว
โอเค
ไปเจอกันที่
เจอกันที่
กินข้าวครับ
ทานข้าวเย็นวันนี้อาหารมื้อพิเศษนะครับ วันนี้เมนูจะเซอร์ไพรส์ทุกคนมาก
อันนี้ผมก็ส่วนตัวก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
กุ้ง ตัวเท่านี่เลยนะบอกให้ต้องยกสองคน
ขนาดนั้นเลยนะ
ใช่ยกกุ้งปูเนี่ยต้องยกสองสามคนถึงจะ
งั้นรอไม่ไหวแล้วครับ
ใช่ใช่
ต้องไปแล้วครับ
จานใหญ่มาก
ปิดกล้องหน่อยครับปิดกล้อง ไอ้เหี้ยเฟิร์สมึงใส่ถุงเท้าเข้าห้องน้ำเปียกๆโคตร
แล้วมึงก็
bad boy กระจกดูละ
เอ้ยขอเช็คความรอหน่อย
มันดูเรียบร้อย
มันก็
นี่
หล่อเนี่ย
Korea boy
ผมก็หล่อ
มันแบบไม่ชินอ่ะ
ไม่แต่กูว่ามัน
กูกลัวเหมือนเด็กม.1ที่แบบมันแบบ
เกาหลี
มันกองกองอยู่ข้างหน้า
ของเกาหลีแล้วคำ
มันดูเรียบร้อยไปหน่อยสำหรับกูว่ามันเรียบร้อยมันแบบ
นี่ฮาว
มันก็ดีนะเป็นลุค
Selamat datang
เรียบร้อยไง
โอเคเชื่อมันไปมึงขอบคุณ
เชื่อ
Selamat datang
อาเซียนยังลืมเลยสบายดีของพม่าใช่ไหม
ของเรา
เอาเรา
ลาว
แล้วพม่า
กูไม่รู้ Selamat datang
ไม่ Selamat datang มันกัมพูชาไม่ใช่เหรออินโดไม่ใช่เหรอ
เอาอะไรเหี้ยเหี้ยกัน
เฮ้ย
กูอาเซียนกูตบหัวกูแน่เลยกูก็กะจะมายืมพวกมึงนะพวกมึง
ฮะ
แล้วพวกกูก็เอาจะมายืมพวกมึงอีกที
อ้าวอย่าพูดอ่ะตัวอย่างยาสีฟันอ่ะกูกะจะยืมไปทาน
จะไปยืมมึงนั่นแหละ
สรุปคือ
ยาสีฟันกูกะจะยืมไปทานสรุปไอ้ทานก็ไม่มาเหมือนกันก็ต้องซื้อครีมสระผม
ก็แค่ปัญหา
ครีมอาบน้ำกูกะจะยืมไปทาน
ก็ไม่ได้เอามาเหมือนแผนด้วย
ก็ไม่เอามากันมีเล่าแบบทั้งหมดเป็นไงบ้าง
ยังไม่ได้เปิด
เน่าเลยเหรอ
เอากู
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
ก้อนละพันสี่ก้อน300
อ้าวไม่ใช่
ปกติมาโชว์ขี้ไปเลย
โอ้ยเฮียคืนสุดท้ายของชายฉกรรจ์แล้วนะ5 คนเลยนะ
มานอนกอดกันตรงนี้ดีกว่า
เศร้าอ่ะ
ร้องไห้แล้ว6 ปีแล้วตัดอยู่ด้วยกัน
มีประเด็นที่ร้องไห้แล้ว
คือโคตรเศร้าเลย
นี่เดี๋ยวกูจะสาธิตวิธีนอนในเซ็ต นอนแบบนี้ใช่ไหมปกติกูก็นอนแบ่งกับกูอะ เซนนอนอย่างนี้เว้ย แต่มันจะเอา
What the fuck กายไงนอนกายนอนกาย
เอาไปก่อน
ที่นอน
แล้วผ้าห่มกูจะหดไปครึ่ง
ไอ้เหี้ยกูนอนแบบนี้จริงเหรอ
เนี่ยมึงจะเอาไปก่อน กูรู้เลยว่ามึงอยู่บ้านมึงนอนก่อนหมอนข้าง
นอนปะ
กูก็ต้องยกขามึงขึ้นแล้วก็ดึงผ้าห่มออกไป
กูไม่เหมือนกูไม่เก็บอะมึงดูที่นอนสภาพกูนี้อ่ะทุกอย่าง
กูนึกว่าเขามาทำให้
ไปตอน
จริงเหรอ
กูนึกว่าเฉย
แม่เขาเข้ามาไม่ได้
กูล็อกห้องอยู่จะเข้ามายังไงเว้ย
จริงๆก็เข้ามาได้แต่ว่าเรา
สัก45ค่อยไปกินข้าวป่ะ
ก็ถ้าอย่างโรงแรมส่วนใหญ่มันจะมีว่าให้พนักงานเข้ามาคลีนได้
ไม่มันจะมีของ
เยอะนะเนี่ยรอบเนี้ย
ไม่มีของ
แต่นี่มันล็อกไว้เลย
แต่เขาก็มีกุญแจสำรองอ่ะ
เขาเข้าได้นะเขาแต่ถ้าแบบเขาเข้ามาแล้วของเราหาย
ใช่เขาจะโดน เขาก็จะต้องรับผิดชอบเลยเพราะว่าเขาเข้ามา เขาจะถือว่าเป็นคนขโมยไปเลยเขาก็หาย เราไม่ได้คล้องไว้ว่าให้มาทำความสะอาด
โย่
โอ้ยอยากหิวข้าว
อยากหิวข้าวคือตอนนี้มึงไม่หิวใช่ไหมมึงอยากหิวข้าว
คนกูเคยกินแล้วกูท้องเสีย แบนอ่ะกูกินสอบแล้วกูก็งงว่ากูท้องเสียจากอะไรวะกูว่าอันนี้แหละ
เฮ้ยไปไหนข้าวกันไป
คาลิเบอร์ว่ะเหมือนดาบเลย
มัน
เน่มีหอยแมลงภู่ด้วย
เอาจริงกะ
เออ
ที่มึงเห็นไหมนาฬิกากู
นาฬิกามึงอยู่ในห้องน้ำ
ก็ไม่อยู่แล้ว ไม่ไหน
มึงใส่ไปแล้วหรือเปล่า กูอะเห็นอยู่ในห้องน้ำมึงใส่ไปไหนเนี่ย
ก็กูลองอาบน้ำเสร็จกูอะ
ตอนกูอาบน้ำมันอยู่ในห้องน้ำ ไปดูหน่อยสิ มันอาจจะแอบอยู่ก็ได้
ไม่ล็อกห้องอ่ะ
ล็อกเลย
โอ้อย่ามันหมิ่น
พี่อย่าล็อกเองแล้วกัน
เออปิด
แม่ง
เห็นนาฬิกาประธานบอกเห็นนาฬิกาไหม คนดูเห็นนาฬิกาไหม
การทางหาย
ไม่ไหนวะ
เห็นนาฬิกาประธานไหม
อยู่กับผู้หญิงเปล่า
เออลอง ถามเมื่อกี้มึงไปไหนลองถามโทรถาม
กูไปหาแค่พลอยอ่ะ
เดี๋ยวค่อยหาแล้วกัน
ไม่ทางนี้มันใกล้กว่า ตรงนี้บันไดก็มีจะเสือกลงทางยากๆเลย ครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ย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  ทำไมมันมีแค่เรา
เอ้า
เขาไปทำอะไรกันอ่ะ ครูอยู่นู่น
เป็นจัดการถ่ายรูป ถ่ายแล้วส่งให้ด้วยนะจะได้ส่งให้แม่